ครับวันนี้มาลอง
สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทั้งฟ้าและฝนต้องอดทน
ขัดไถ ค่ายถวิลภูศรี
ไม่ทนก็อด
รับชมรับฟังกันได้ครับ
ตาย เพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมาย
ถ้าสนใจก็ติดต่อช่างโดยตรง
รอดตายให้ผ่านวัน
โทรหา ช่างใหญ่
ทั้งหมดนี
ช่างถวิลภูศรีครับ
้ ก็เพราะเธอ
รถไถไทยประดิษฐ์ครับผม
สายตามากมายเจ้าถิ่นทั้งหลายหมายตาต้อนรับน้องใหม่
นี่ของ
ไม่มีตรงไหนฉันได้นอนจะคนก็ลองโหไล่ผลักไส่
ลูกค้าอยู่ ที
ฉันไป
อะไรวะอยู่ที่ โคราชครับไปส่งของนายทหารครับ ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้าได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้อยู่ที่หน้าจอครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขายดีครับมีลอตเตอรี่แถมให้ด้วยครับ เก้าหมื่นห้าพันครับ รวมลอตเตอรี่ด้วยนะครับ เก้าหมื่นห้าพันครับ สามผาน ถ้าลูกค้าท่านไหน สนใจ ติดต่อก็ได้ครับ